เว้นหน้าแม่เลย
เห็นบ่
อืม
ได้ยัง
ได้แล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง มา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 ซอยจุกัน
โอ้ซอยจุ
ยำดึก แบบดึก
ซอยจุซอยดึก
ซอยจุอันนี้
เนื้อสดสด
ไขมันนี่
โอ้โหซอยจุ เนื้อสดๆครับมาพี่น้อง แม่แนะนำแก้วเนี่ยนะแก้วใส่หยังเนี่ยนะ
เจียวขม
แม่
ใส่ ข้าวคั่วบักพริกผง
เข้มข้นมาแม่
อืมอันนี้แม่ใส่ดีแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าต้มของแม่
จ้ะ
บ่ได้ใส่น้ำปลา
อืม
ใส่ปลาร้าเดี๋ยวเอาปลาร้ามาให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งบ่
จ้ะ เนื้องัวครับ เนื้องัวสดๆ อันนี้กับผักขี้ริ้วคันแท่หน้าแม่ก็นำไปล้าง
อืม
ให้มันสะอาด นี่แม่ใส่น้ำปลาร้า
ใส่อีกหน่อยนึงก็มันข้นโพด
มันข้นโพดบ่
อืมใส่น้ำ
ใส่น้ำปลาร้าเด้
บ่ได้ใส่น้ำปลาเลยนี่
แม่บ่ได้ใส่น้ำปลา
แซ่บคือกันแซ่บบ่พ่อ เนาะ
เข้าท่าอยู่
ใส่ทาอยู่เพราะว่า
อืมแซ่บแซ่บ เฮ็ดสูตรนี้ก็แซ่บคือกัน
อืม ลองเฮ็ดบ้านเฮาอันยามใส่เจ้าใส่น้ำปลาแดกนะ
อืม ก็มีผักต้นหงต้นหอมบักพริกลูกโดด อืม แม่หั่น ซอยจุ
หอมแต่พอ
เอาได้ยัง
หอมหอมหอมกว่า
ท้องเขาครัววะ
อืมมามามา ใส่เลยพอ
ใส่กับข้ามเขานี่พี่น้อง
ไม่ขอ
เขา
ไม่กันพี่น้อง
อืมแม่เขา
ตักเลย
ใส่กับข้าวเหนียว แค่หน่อยโอ้ตอนไงปวด
บอกว่าไปถ่าย
ติดบ่เฮ้ย
ใหญ่พอเอาเนื้อ
อืม
เอาแต่เนื้อ
สั้นออกนะ อืมออกแล้ว
เว้ยจะควงหีบสองอันเลยว่าว่า
เอ๊ะ
เออ เพิ่นหั่นเพิ่นเอาสองอันเลย
ตุ๋ยกับกับเขายังไง อืม เดี๋ยวจะว่า ไม่หน่อยลิ้นย่าง
ยังตัวพี่น้องเสียบนัวก็ยัง
อืม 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 ซอยจุแซ่บเด้อพี่น้อง
นี่เนี่ยคอยมักเลย
ว่าจะหน่อยกินกับเขาซื่อ
เออไปกินกับเขาเลยขอไปกินกับเขา
อืม คือยังบาดเท่า อือหือ จูแก้มเรา ก็ได้
พอ
หืม จะจูไหมแม่
พักไว้ก่อนเนาะ
อืม จ้ะ
เอาพอ
อืม
ปลาไว้ก่อน
มื้อนี้กินดิบกินโหดครับ อืม อืม
ความชอบคนแต่ละคนบ่เหมือนกันเนาะ
อืม
มากินแล้วคนพี่น้องเอ้ย
อืมแม่หอมเหนือ
อ๋อคือปลาบ่
เออกระเทียมแม่เฮ้ย
เออ
กระเทียมใส่กระเทียมว่ะ
เตรียม
ใส่ตัวเออเออ
ได้บอกพี่ความบ่ปลาวะ
อืม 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 นะ
โอ้ยน้ำได้แตก อืม
ต้องใบโหระพาเฮ้ย เขามีใบโหระพาบอลในตู้เย็น
อืม
อืม เอา แต่ว่า แม่ไม่ต้องนั่นใส่พริกหรอกมันสิเผ็ด
อืม
อืม แล้วสิแต่งให้แม่นะ อืม หอมเนี่ยให้ ตัดหอมเนี่ย นี่เห็นไหม อืม เทียม
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดแล้ว อืม เดี๋ยวเทียมใส่อีก ไปอีก
เผ็ดเผ็ด
อืมเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง เผ็ด
นี่เผ็ด อืม ไม่ต้องใส่เขาเอาเลย มนตับ มนตับหวาน เออ เป็นไง ถ้ามีใบโหระพาแห้งแซ่บเลย เอา เป็ก
เฮ้ยเอาน้ำมาก่อน
<laughs> เอ้ย
น้ำไม่พอ
น่าบ่ ยากอีกครับ
เผ็ด
บ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้าแม่เลย
ไม่เห็นบอก
เดี๋ยวขอแม่เนี่ยทีรัก น่ะ
น้ำส้ม
เอานะครับนี่ เอากระโดดโลด กระโดดโลดนี่ของกินผู้เดียวนะเอ้า ว้า
มันยังไงตัว
ตัวหยัง
ต้องเผ็ดแบบพริกต้องเผ็ดกระเทียม
อ๋อ ของกินเองเนาะ มันเป็นสูตรได้เหรอเฮ้ย ฮะ มันเป็นสูตรได้เหรอ
บ่ไหว
บ่แม่นอันนี้บักพริกเฮาใหญ่โพดบ่เฮ้ย
อืม บ่ฮ้อนท้องวื้อๆ กินข้าวต่อได้แล้วเผ็ด
ฮะ แม่ฮ้อนบ่ ฮะ
อืม ฮ้อนท้องบ่ได้ฮ้อนร่างกาย
แหนมส้มส้มงัวนี่
พอหาแนวมาขอแก้เผ็ดแล้ว
หยัง
ขนม
โอ้ย กินเขาไปนั่นยิ้มจ่อยกินขนมเลย
เผ็ดเว้ย
อืม
คำหนึ่ง
อ๋อบักตาล บักตาลเพิ่นซื้อมาไว้แช่ตู้จนสิเน่าแล้ว หลายมือเหรอ นี่เพชรทำได้อยู่นี่แม่
ให้เลยพี่น้อง ให้เลย
ถ้ามีโหระพาใส่โหระพาพอ อืม อืม ตัดตัดนี่มาให้นะหอม ตัดหอมนะ สูตรคือเจ้า อืม หอมใส่
อืมแซ่บเลย
กระเทียมมา
เผ็ดตัว กระเทียมเผ็ด
อืมใส่กระเทียม
เทียมบ้าน
บักพริกใส่น้ำอืม สอดใส่เข้าไป ขาดอย่างเดียวโหระพาพี่น้องอืม พอเนี่ยปึ๊บ
บักตาลพี่น้อง
ปึ๊บ
ซื้อมาเติมหลายมือไปกิน
ทำเลย
ทุกรอบเพิ่นยังหน่อยกินข้าวบ่ได้เลยเผ็ดค่ะ ผู้เดียววะ บักอันกระเทียมมันก็เผ็ดนำ เทียมบ้าน เฮ้ย ไก่สิเศร้าเผ็ดแล้วพี่น้องแป๊บนึง
กินดิบสุดยอด ผู้ใดบ่มักดิบก็ ขออภัยไว้นำนะแม่นะ
อืม
สำหรับคนบ่กินดิบก็ เอาไปเบิ่งคลิปนะ เดี๋ยวแม่จะเฮ็ดคลิปสุกอยู่
อืม
อันนี้ ตั้งแต่พ่อแต่แม่พากินมาเนาะต้องเป็นคนอีสาน
แม่
ก็ต้องเคยกินทุกคนแหละ
จะหน่อยเนาะ
จ้ะ
แต่แต่คนมัก
อืม
ก็มักว่าเพื่อ
ลางคนลางคนก็เจ้ากับบ่กินนะแม่นะ
นะ
สุกแต่ว่าเฮา กินจะหน่อยๆเนี่ย
ส้มหมูเดี๋ยวว่ะ
แม่กินปะ หือ คันแทนะ ด้วย อืม กินแล้ว
เผ็ดบ่โอ้ยหัวใหญ่
บ่เผ็ด อันนี้ห่อกินเองเลยห่อใหญ่ กำลังการ
อืมแซ่บแล้วพอมันส้มแล้ว
ฮะ
ส้มแล้ว
จ้ะเอาเลยแม่ อืม พ่อเมียงให้พี่น้องมองอีกสัก ดอกกันนะ ถ้าเจ้าหัวละผ้าพี่น้องเอ้ยยังอ่ะ เป็นเป็นบ่
เออนะ แม่นหัวละผ้า
โหระพาถ้าเป็นโหระพานี่สุดยอดตัวนี้
ป่าแล้วหอยกินนะแต่ว่ากระเทียมของป่ามันบ่เผ็ดจำเฮาฮะ
อืม แต่ว่าอันนี้ขอโตกันพริกนี่มันเผ็ด
เผ็ดแห้ง
อืม
พอยี่หน่อยแซงข่อยรุ่นหนึ่งข่อยแปะตายฮะ
มันเผ็ด ที่แรกตัวตัวเมียว่าบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดอีหลี
นั่น อืมแล้วก็ตัวไปเสร็จนะบอกใส่กระเทียมไปสามขีด
อืม
ท้องข่อยเต้นระบำวือวือ
สู้แก้ว
ฮะ
สู้แก้วห้องพริกเลย
แซ่บ
อืม
เดี๋ยวเฮา
อืม
จำลูกของแซ่บ เนื้อแซ่บบ่
ครับ
อืม
สมหมู อืม
ส้มมาก
นัวอำลำเนาะเขาเยอะอืม อืม ผมมีบักพริกมันกินสมมันต้องกินกับบักพริกพี่น้อง อืม อืม
แซ่บใช่ไหม สุดยอด
เข้ากันเข้ากัน
นี่ต้นตัวตุยจริง
อืมแม่จุย อือหือ สุดยอดแม่ เผ็ด โอเคครับขอบคุณครับ ทุกท่านที่เขามารับชมแม่มาเนี่ย แม่มะลิ มื้อนี้แม่กิน
กินดิบ
กินดิบ ซอยจุแซ่บๆนำกันลางคนบ่มักกะขออภัยไว้นำเนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ค่อยพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ